ไฟแช็กครับ วู้ นี่ mmn channel นะครับเรามีของเล่นใหม่เลยครับบอกเลยเรามีเครื่องบีเรามีลาวาเรามีเครื่องอะไรอีก
ลูกร้อน
ลูกร้อนมีร้อนเรามีเยอะเลยแต่เรามีเครื่องใหม่มาให้เล่นวันนี้นะครับนี่มันเรียกว่าอะไรบอล
เครื่องขบครับผม
ครบ
ใช่ขบ
ครบสกุลยังไง
ขอไข่บอใบไม้
เครื่องขบ
เครื่องขบ
เป็นของใหม่ดูนะครับดูนี่ก็ฟันของมันใส่อะไรข้างในมันจะหมุนแบบนี้ แล้วมันจะกินซึ่งเราต้องขอขอบคุณ Total เครื่องมือช่างคุณภาพที่เขาเอามาให้เราเพราะเครื่องนี้มูลค่า 200,000 บาทโคตรโหดเลยถ้า Total ไม่ได้สนับสนุนให้เราเราก็ไม่มีวันที่จะซื้อเพราะมันคือแพงมากเราต้องระวังด้วยเพราะว่าถ้าเอามือเข้าไปละก่อนคือ
หายทั้งแขนเลยแหละ
แค่คิดก็เสียวเลยเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ safety ดี แต่ไม่รู้คลิปนี้มันจะ safety แค่ไหน เดี๋ยววันนี้คือ EP แรกเราลองดูมันจะเป็นยังไงเราเรียนรู้แล้วก็รอบหน้าเราก็มา safe ขึ้น
ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้น เพื่อเป็น EP แรกเราจะเอาไฟเช็ค VS เครื่องขบแต่ก่อนนั้นเราเอาอย่างอื่นมาเลยครับอย่าลืมกดติดตามเรามาเริ่มกันเราจะเริ่มกับหูฟังนะครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนนี่คือหูฟังที่พังไปแล้วนะครับถ้ามันใช้ได้เราจะไม่ได้ทำลาย
ได้ครับเริ่มเลยครับ
พร้อม
ไป
โอ้ มีสะเก็ดไฟข้างหลังเมื่อกี้มีสะเก็ดไฟ
โอ้
โอ้
โหดมาก
ต่อไปคีย์บอร์ด
โอ้
อุ้ย อุ้ย มันเสียวนะครับมันน่ากลัว เอาทีละอันทีละอัน โอ้ เดี๋ยวก่อนผมอยากให้กล้องถ่ายข้างล่าง ถ่ายตอนที่มันลงนะ พร้อมหนึ่งสอง ไอ้ยะ เอามา ตัวนี้ไม่อยากโดนทำลายครับ โอ้ โอ้ เครื่องพัง ว้าว
โอ้เครื่องขังเลย
ว้าว เพราะว่าโอ้นี่ก็เล็กเลยอันนี้ก็เล็ก วู้เอาอีกไปต่อพร้อม ลองดูมันจะกินได้ไหม
โอ้ โอ้
แต่ข้างล่างเท่ใช่ไหมข้างล่างเท่
เท่
อันนี้คือ
อ่าน
ถ่านที่เสียที่เราใช้ไปแล้วตั้งนานในทุกคลิปเลยครับเอาเททั้งหมดทีเดียวอันนี้ผมกลัวมันจะ
นะครับ
ผมกลัวเครื่องพังเพราะมันแข็งไม่รู้มันจะสู้ได้หรือเปล่าพร้อม
แข็งมาก ลองดูนี่ไหมพี่
เอานี้แบบมาติดไหม
ใช่
ได้
ป้องกันเลย
บอลมาถือผมเทแล้วบอลป้องกันเรา
โอเค
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เห็นไหมมันค้าง
ค้างเลย
มันค้าง
ค้างทันที
มัน
อุ้ยมีควันด้วย
เหรอโอเค
มีควันด้วย
หยุดก่อนหยุดก่อน ไม่อยากให้เครื่องพัง
มีควันด้วย ควันออกมาจริง
เห็นไหมนี่ว่าบอกไอ้แป๊ดมันแข็งแรงเกินไป
อู้อาจจะติดเพราะก้อนนี้
อย่าทำตามที่บ้านนะครับ จริงๆมันก็ทำตามไม่ได้เครื่องนี้โททซื้อมาให้เรา200,000 กว่าบาทนะครับเราเคลียร์แบตมาแล้วลองเบิร์ดก่อนที่หนึ่ง โอเคอุ้ยมีควันมีควัน มันยังมีควัน
นี่พี่ในถังก็มีควัน โอ้ยถังควันโหดเลยเนี่ยพี่ ควันจากแบต GoPro นี่แบต GoPro ควันเลย
ใช่ เดี๋ยวเอาออกไม่งั้นทั้งหมดนี้มันอาจจะไฟไหม้ อันต่อไปไฟเช็คนะครับ
อันนี้ถ้าเกิดมีสะเก็ดไฟนิดนึงแล้วก็
ไฟเช็คครับ ไฟเช็คครับ เมื่อกี้เป็นยังไงมองไม่เห็น
หมูกิน อู้
เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นมันเป็นยังไงมันมีระเบิดไหมหรือแค่เสียงดัง เหลืออีกประมาณ3อันนะพอแล้วพร้อมแล้วลูกแดงนะครับพร้อมไหมบอลเปิดเครื่อง
พร้อมครับ เปิดเครื่อง
ผมไม่รู้มันจะเป็นยังไงเทพร้อมกันนะ1 2
1 2 โว้
2
โว้
ไม่เหลือเลย
โอ้
เนี่ยลูกเด้งบางอัน
มันกระเด้งออก
แบบเด้งออกก่อนมันยังใช้ได้ เอาอันหนึ่งอ่ะเท
แล้ว
มันพอดีเลย
มันลงแล้วมันก็หายไปเลย
รอบนี้เป็นเรียกอะไรแก้วอันนี้เหมือนแก้วชานะครับแก้วตุ๊กตาที่เล่น อันนี้เป็นเซรามิกไม่รู้เซรามิกคือในภาษาไทยคืออะไร เซรามิกใช่ไหมเซรามิกนั่นแหละลองไป พร้อม 1 2 3 1 2 3ไม่เหลือคือแบบปุ้งที่เดียวอันสุดท้ายเป็น ผมไม่รู้อันนี้มันจะได้อันนี้คือแข่งปักมาก
ผมว่ามันรอดนะ
ไม่แน่ไม่แน่
เพราะมันกลมอ่ะ
เราจะโยน ทีละอันพร้อมแล้วตัวทหาร โอ้
โอ้เป็นฝุ่นเลย
โห โอเค ลูกแก้วอันแรก
โหจริง
ลูกแก้วอันใหญ่อันนี้คือแข่งบักนะ1
อันนี้
2
โอ้
มันแตกตั้งแต่โยนข้าว
ต่อไปครับ ไปรษณีย์
อันนี้ไอ หยอดเรียนหยอดเรียน
ใช่กระปุกกระปุก
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมันสู้อ่ะ มันยังสู้มันยังสู้
ไปแล้ว ยัง
โอ้โห โอ้เรียบร้อย อันนี้เป็นพวกปูนนะครับ
ใส่เข้าไปใหม่นี่รอด
นี่ ต่อไปครับขวดแก้ว
เลเซอร์
ขวดนี้เลยนะพี่
ได้
โอ้ย โอ้
โอเค เรียบร้อยแล้วครับพอแล้วสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง mmn channel บ๊ายบาย